ก็โอเคครับผมก็สวัสดีมิตรรักแฟนเกม ROV ทุกคน ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Wine หนึ่งหนึ่งสามสาม นะ ก็วันนี้เราก็จะมาเล่นฮีโร่ซานิสที่มีการ buff ขึ้นโหดมากๆเลย
Okay.
หลังจากที่ซีซั่นหกหายไปนาน โอ้หลังจากที่ซีซั่นเออซีซั่นหกขึ้นซีซั่นเจ็ดมาเขาโดน nerf ก็ไม่มีใครจับเขาอีกเลย ก็เป็นหนึ่งในฮีโร่โปรดพี่เลยนะ ตัวนี้เป็นตัวโปรดของพี่เลย ในที่สุดก็กลับมาแล้ว
Okay.
อ้าวไวโอเลตเดินมาตัดเวลเฉย ก็คลิปนี้เราก็จะมาแบบมีสาระนะ เนี่ย เข้าสู่ช่วงสาระมีอยู่จริง
เกือบตาย
<laughs> อะไรจัดไปอะไร
ผมนึกเอา มาลำลำเพลินมาดิ
อ๋อมันคุยกันว่าอยู่ทำไมมันได้ยินนึกว่าคุยกับเรา โอเค เราก็จะฟาร์มฟ้าก่อนนะ ถ้ามันปรับ อ่า ปรับ patch ใหม่แล้วก็ควรอัพ skill สองนำนะ
Okay.
แนะนำให้อัพ skill สองนำ แต่บางทีพี่ก็เผลอเหมือนกันแหละ ลืมตัวอัพ skill หนึ่งนำอยู่เรื่อย นึกว่าเป็น patch เก่าอะไรวะเนี่ย โอเค skill สองก็คือมัน buff ขึ้นเป็นเพิ่มตีเร็วกับมีดูดเลือดเข้ามา
โอ้โหไอ้กีเฟ่
ดีมากๆเลย แล้วก็ ulti เข้าต้าน damage ออก เออ ก็คือต้านความเสียหายออกอะไรวะเนี่ย
Okay.
เอาไม่ต้องกูมี execute นะ
โอเคนะ เดี๋ยวนะเฮ้ย
เอาไม่ต้อง
ได้อยู่ ได้อยู่นะ ช่วยล่างก่อนแป๊บนึง
โอ้
โอ้โห ไม่น่าเลยว่ะ ไม่ใช่เพื่อนตายนะ ไม่น่าเลยลัดไม่ทัน
แตก
<laughs> เพื่อนตายช่างเขา แต่พี่ลัดไม่ทันนะทุกคน <laughs>
เกาะไฟไงวะ
โอเคไม่เป็นไร สายที่พี่เล่นพี่ก็จะเป็นขึ้นเป็นอ่าขวานฟาร์มนะเรวทาน แล้วก็มาเป็นรองเท้ารองเท้าแล้วก็เป็นเอ่อดาบทารอน ดาบทารอนก็คือเอามา combo กับอืมไว้เอาไว้เอาไว้ฟาดแทงอะเอาง่ายๆก็คือไว้ไว้ตีแทงกันแหละ ก็คือถ้าเซตที่พี่เล่นนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะลิงมาทำไมครับ โอ้โหไล่ mage เราขนาดนี้เลย โอ้โหลิงไล่จริงไล่จังเว้ย ใจเย็นนะเดี๋ยวรอ ulti ก่อน
เอาดิโอ้ตานี้
ก็เอาอยู่ครับ ใจเย็นดิลูกพี่รอ ulti อยู่ โอ้โหลูกพี่นี่ใจร้อนจริงนะ
ตุกว่าแผ่นใหม่นะ
โอเคนะ เห็นไหมดูดิ skill สองตีอย่างเร็วอะแล้วก็ดูดเลือดด้วย
เอามาขายไม่ได้พูดกินหมด
โอเคนะได้อยู่นะ เรื่องการ skill การเดินการอะไรก็น่าจะรู้ๆกันอยู่นะ เพราะว่าเป็นตัวพื้นฐานอยู่แล้วซานิสทุกคนก็น่าจะรู้
อะไรแล้วหิว
ใช่จะมาเล่นว่ามันมัน buff ขึ้นแล้วนี่มันโหดแค่ไหน
หิวเหรอ หิวไอ้เนี่ยไอ้เนี่ย
อ้าวหิว
แน่
เออโหเสียงหัวเราะถูกใจ
กดไม่ได้นะ
โอเคนะ อืมขำๆไป ตลก เอ๊ะตลกแค่เลย ตลกกับเขาหน่อย ฟาร์มเลย ดูดิ skill สองโอ้โห ตีอย่างเร็วอะเอามาตีเร็วก็แค่ประมาณ สามจุดห้า วินะ ก็มา combo กับอ่า ulti ก็คือฟาด ulti แล้วก็ skill สองอัดเข้าไป ก็จะตีเร็วขึ้นมา ใจเย็นนะ เดี๋ยวรอ ดักตีลิงดีกว่าทุกคน
ใช่เนี่ย
โอเค โอเค อารุอินกำลังมานะ เอาเลย เอา อยู่นี่เหรอลิง ตีมาดิ มาดิครับ มาดิครับ ตัวก็จะค่อนข้างบางกว่าเดิมนะ แต่ก็แลกไปกับความเร็วในการโจมตีนะ ถ้ามันตีเร็วก็เหมือนมันตีแรงขึ้นนะ ก็เพราะว่ามันทำ damage ได้ไวขึ้นอะไรประมาณเนี้ย
แต่ส่วนมากกินข้าวเปล่านะ
ก็เลยเหมือนรู้สึกว่าแรงขึ้น ก็เพราะมันตีเร็ว
Okay.
ธรรมดาที่ไหนเรามารอด
กับมีดูดเลือดติดตัวด้วย สิบสิบเปอร์เซ็นต์มั้ง
ธรรมดาที่ไหนเรา
อัพเต็มหรือเปล่า พี่ก็ไม่ได้อ่านเหมือนกัน
ธรรมดาที่ไหน
ไม่ได้
ธรรมดา
รู้แต่ เอ้ย
เอาดิ
ไม่ได้คิวเลย ตีป้อม
จวดเข้าไป
ป้อมก่อน ป้อมก่อน
จวดเข้าไปโอ้โห
ป้อมก่อนคนที่หลังป้อมก่อน เอาป้อมก่อน โอเค แล้วก็จัดเลยทีนี้ นี่ ซอย ซอย โอเคครับ
Okay.
ดีนะโหดนะ เพราะว่าเป็นตัวที่พี่ชอบเล่นอยู่แล้ว ก็คือกลับมาแบบนี้ก็คือพี่จะจับรัวๆเลยแหละ ตัวโปรดพี่เลย อื้อหือ
เอาหน่อย
พอ flicker ออกได้เอาหน่อยเฮียอะไร
ก่อนแม่ขาย
<laughs> ทุย พูดได้พอ เอาหน่อยบ้าอะไร ในป้อมใครเขาจะเข้าไปเอาเป็นบ้าเปล่า
ยาก เอาดู
โอเคครับเราวอเสร็จแล้วก็มองมังกรให้ทีมนะ เล่นป่า มังกรอย่าพลาดนะทุกคน สำคัญมากเลย
อะไรนะศูนย์สองเนี่ย
โอเค
เล่นเป็นไหมเนี่ย
โอ้โห ด่ากันแล้ว ใครศูนย์สองด่าใครวะ
ฮะ
<laughs> โอเคนะ
ไม่ลองไม่รู้
เลียงมานี่ดิ
จริงๆไงครับ
ใจเย็นนะ เดี๋ยวตีมังกรก่อน ใจเย็นนะ
ผมเองอาร์ม
เลียงมานี่ดิโอ้โห
ตัดต่อปลา
เมดเรานี่ห้าวจริงๆ ไล่ฆ่าแอสซัสซินของจริงปะล่ะ นะตาย่ามาเป็นครอบครัวเลยนะ มาเป็นครอบครัวเลยนะ พี่ขอจิ้มหน่อยนะ โอเค เอาโห มาไม่หยุดไม่หย่อนมา มาหลอดเหรอ มาดิ โอ้ พวกไหนที่ skill เพิ่มเกราะของตัวเองบอกเลยกันซานิสไม่อยู่อ่ะ พวกไอลงไอรีพวกเนี้ยจะ skill ดูดเกราะอ้าวเดี๋ยวเทล เดินหลงหลงป่าอะไรจ๊ะหลงป่าอะไรจ๊ะกลับกลับทางเดิมนะ กลับไปอยู่บ่อแล้วค่อยเดินขึ้นมาใหม่จะได้ไม่หลงทาง โอเคมาดิครับก็มาดิครับ ผมตีเร็วนะครับ ตีเร็วขึ้นครับ ตีเร็วขึ้นครับ แล้วดูดเลือดด้วย โอเค เก็บครับ อย่างนี้คือผมเก็บผมต้องออกก่อน ใจเย็นนะครับ เฮ้ย mage อย่าห้าวดิทำไม
โอ้นิดเดียวเอง
mage ห้าวจังวะ ถอยดิ mage โอเค มารอดตาย mage เขาเล่นห้าวมากเลยเขาสดมาก นี่ครับเราวอเสร็จแล้วก็กลับมาฟาร์มเหมือนเดิมนะ เซต item ออกตามพี่เลยนะ เอออ่า
Okay.
ก็พูดมาถึงจนช่วงนี้แล้ว ก็เจ็ดนาทีกว่า แล้วก็สำหรับคนที่ดูคลิปนี้อยู่ก็
ใจเย็นเนี่ยตกใจเย็นนะ
ฝากกดไลค์ ให้พี่ด้วยนะ กดไลค์กดแชร์ไปให้ด้วย
ดูแทง
สำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะ
แทงด้วยเขาเล่นแทง ไอ้หนู
โอ้โห มีการ
โอ้ยเล่นเป็นหรอก
แต่มันจะบาง โอ้โห ใจเย็น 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 ลูกพี่ ใจเย็น โอเคครับ จัดไป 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 ได้อยู่ได้อยู่
มาแล้วเอาดิโอ้
เอามัน
ลิงลิงลิงอยู่ไหน
ยิงมันหายไปไหนแล้ว
อยู่นี่อยู่นี่หายไปไหนแล้วไม่ดู minimap แล้วนี่ mage โดนตลอดเลยนี่ ไม่ให้รอดไม่ให้รอดไม่มีคำว่าให้รอด โอเค นี่
เอ้ยหนึ่งคิวสุดยอด
โอเคตีป้อมโอ้โหป้อมทำไมถึงยิงเราอะ ก็คือมันตีเราก็เอาดาบทารอนมาโจมตีเบอร์เซเลือดไว้กระทืบแทงเอาง่ายๆมาดิครับก็มาดิครับ
เขาดิ โอ
มาดิค้รับ
แทงอะไรวะ
มาดิครับจะไปไหนครับจะไปไหนใจเย็นนะใจเย็นจะไม่ให้ไม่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 ให้รอดไม่ให้รอด
โอ้ย อืมอืมเอาไป
เออก็ผมพูดถึงเรื่องดาบทารอนก่อนก็คือพี่เอามา combo กับอ่า ulti มันนะนะ combo กับ ulti ก็คือดาบทารอนมันจะโจมตีสร้างความเสียหายเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดใช่ไหมแล้วก็ ulti ของซานิสมันจะโจมตีเป็น true damage ก็คือโจมตีเข้าเลือดเต็มๆเลย ก็คือพวกที่มีเกาะคงเกาะขาวอะไร buff ขึ้นมาแบบพวกปลามุงปลาหมึกพวกเนี้ยไม่ได้กินครับถ้าภายในโดน
แทงเต็มตัว
ulti ของซานิสภายในห้าวิก็คือ ภายในห้าวิที่ซานิส ulti ไปก็คือโจมตีออกไปคือจะเป็น true damage เลย แล้วก็ combo กับ skill สองอีกตีเร็วทีนี้ดาบทารอนมีความเร็วในการโจมตีก็คือโอ้โห
Okay.
ภายในห้าวิไม่รู้ตีกี่ครั้งเอาลิงมานี่ดิ จะจัดไปเรียบร้อยนี่มี Frost Shape อีกนะ Frost Shape ก็สร้างความเสียหายเป็นคล้ายๆแบบโอมิอาร์มก็คือใช้ skill แล้วก็จะสร้างความเสียหาย cooldown สามวิ
Okay.
เลเซยังเต้นนะ
ส่วนจอกอพี่ก็เป็นออกเป็นบุรามาสะ เพราะ Frost Shape มี damage อยู่แล้วโอเคเดี๋ยวพี่บวกก่อนนะ คลิปนี้เรามีมาคือมาแบบมีสาระนั่นนี่ก็คือ item ที่พี่ใช้คือคิดค้นขึ้นเองเลย โอเค จัดไปนี่เป็นเซตที่พี่ใช้ตลอดเลยพี่ใช้เนี่ย season หกแล้ว ของฟาร์มพี่แนะนำให้เป็นขวานฟาร์มนะพี่ไม่แนะนำให้เป็นโซลิเวอร์ โอเคนะเดี๋ยวตัดป่าเขาก่อนแนะนำให้เป็นขวานฟาร์มก็คือถ้าโซลิเวอร์ถ้าจะเล่นโซลิเวอร์ก็คือควรดูว่าฮีโร่ทีมเขานี่
ทำอะไรน้องกู
หนาเยอะไหมหรือว่าบางเยอะไหมอย่างเงี้ยออกตามสถานการณ์นะ
ทำอะไรน้องกู ทำอะไรน้องกู ทำอะไร
เอาดิเอาดิ
น้องกู
เดี๋ยวถ้างั้นเดี๋ยวคลิปนี้
Okay.
ทำอะไรน้องกู
พี่เล่นเล่นเป็นสาย balance ที่พี่ใช้ใช่ไหมเดี๋ยวคลิปหน้าพี่จะทำเป็นสาย
โอ้ยโคตรแรง
damage ล้วนให้ดูว่ามันจะ work ไหม แล้วแต่คนชอบนะเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวพี่ทำให้ดู
เรื่องสิบเจ็ดอ่ะเออ
ถ้าใครถ้าใครอยากเห็นคลิปคลิปหน้ามีคลิปหน้าก็คือกดไลค์พี่ด้วยฝากไลค์กันเยอะๆหน่อย
โอ้ยใจเย็นดิ
โอเค
ไอ้บอมพี่โดน
มีเทล
โอ้โห
บอมพี่โดน
เห็นนะทีมเราก็ได้เปรียบอยู่เดี๋ยวพี่ตัดคองก่อน
ทำไมมันชอบอ้างจังวะบอก
ทีมเขาชอบไฟยังไงไม่รอเราตลอดเลย
แค่มันปิ๊งมันเดินไม่ได้เอ้า
โอ้โหมาคองไม่ตีก็ไม่ตีอยากบวกก็บวกเดี๋ยวไปช่วยเพื่อนก่อน
กูจะเอาแล้วเนี่ย
ว่าจะเอาชวนเอาคองเอาชัวร์ซะหน่อย โอ้โหเป็นอะไรกับเมดวะลิงเป็นอะไรกับเมดมานี่ดิ carry มานี่
อืม
มานี่ มามาหลอกมาหลอกเขาตัดสินใจแยกดัน
เก้าเจ็ด
อ้าวเขาตัดสินใจผิดแล้วครับบอกเลยว่าคิดผิด เขาตัดสินใจผิดแล้วมาไม่ทันกันผมไม่ทันบอกเลยกันพี่ไม่ทัน
ปิงขึ้นร้อยหกสิบอ่ะ
ก็ประมาณนี้ครับจบแล้วก็วันจบแล้ว
อ้างว่ะ
ก็เล่นซานิก็ประมาณนี้นะ
น่าเบื่อ
ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็คนที่เข้ามาดูไหนกดติดตามพี่ด้วยนะ คลิปหน้าเดี๋ยวพี่จะทำแบบซานิสสาย damage ให้ เดี๋ยวให้น้องๆไปตัดสินใจว่าน้องๆจะชอบเล่นสายไหนก็ รอชมคลิปต่อไปได้ บ๊ายบายแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย